ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับเรียก energy กันหน่อยทุกคนเร็วเพราะว่าพวกเราเพิ่งไปทำงานกันมาเนาะแล้วก็มารวมตัว react กัน
ใช่ มีคนอยากให้ React เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุดของ New Country
ตะละลิงติงติงตะละลิงติง
จริงนี่
เราก็เป็นหนึ่งใน สาวเอ่อ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นติ่ง New Country แล้วแหละ
ใช่คือ
<laughs> จากที่ได้ดูผู้ชายทั้งสี่คนไป
ใช
คือ่ฉันจะบอกว่าฉันอะดูเพลงนี้ใช่ป่ะแล้วมันมีชื่อพระเอกของซีรีส์แต่ละอันอะในเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
แล้วฉันอะดูซีรีส์เขาหมดทุกเรื่องเลยก็เดี๋ยวจะมาดู เอ็ม วี ว่าเขาจะขึ้นยังไง
แต่ยอดวิวน้องสูงมากนะเนี่ยปล่อยไม่กี่วันนี้คือเกือบ
ห้าวัน
ปล่อยมากี่วันแล้วอะ
ล้านแล้วนะ
ห้าวัน
ห้าวันก็คือจะล้าน
ห้าวัน
เก้าแสน
แล้ว
เก้าแสนเริ่มเลย
จุด เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลย
พระเอกใครอ่ะ
เพลงหล่อมาก หล่อเลยอ่ะ
หน้าคล้ายเก้านบ เนาะ
นพเก้าเหรอ
นพเก้า
มีความ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่
รอรอรอ น้องชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย กิ๊กเหรอ
กิ๊ก
กิ๊ก
เอาคนนี้สวยนะ
กับ
มาซี
มัส
มัสซีจำหน้าไม่ได้หน้าคล้ายๆกันหมดเลยอะ
แล้วแต่ชุด ชุดเท่นะ
เหมือนสโมสรชิมนี้เหมือน
ใช่ไหม
แต่ก่อน
เออ
เออเออเออมันให้กลิ่นอายนั้น
แต่คืออันนี้ลูกทุ่งเลยนะออกลูกทุ่งเลย
ดูลูกเอื้อนก็ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เออ
อุ้ย
ดนตรีดีมากอ่ะ
ดนตรีมันมันมากมันมากเลยอ่ะ
คือปีใหม่นี้ต้องเต้นเพลงนี้นะทุกคน
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
แล้วเขามาบอกไม่ลูกทุ่งไม่ได้ปะ
เออ
ดนตรีมันมากเลยอะสนุกอะดนตรีสนุกอะ
ชอบที่เขาชอบเขาเขาเรียกอะไรเขาชอบมีแบบลั่นลาเขาเขาทำดนเขาทำดนตรีเองอะทำจังหวะเองอะ เออ เขาคือใครอ่ะพระเอก เอ็ม วี
อันนี้เจาะจมูกจริงไหมอะ
น่าจะจริง หรือเปล่าหรือหรือว่าติด
เออ
พระเจ้าพระคุณลุนช่อง
ข้อร้องคู่เข้ากันเนาะสองคนเนี่ย
เสียงเป็นเสียงเดียวกันอะ
เออคือไม่มีใครโดดเลยอะ
เฮ้ ชอบ อันเนี้ย
เหมือนขนตาชาอึนอูด้วย
เหมือนซาชาอุนอู
ถ้าเต้นน่ารักนะ อันนี้คือท่า
ท่ามัดมาก
โอเคโอเค เนี่ยถ้ามัน
ดนตรีดีอ่ะ
ท่าเต้นดีนะ
อืม
มันมีความ อี ดี เอ็ม ไหม อี ดี เอ็ม ผสมลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม คือลายเต้นชัดเนาะนิวคันที่เขาชัดเนาะท่าเต้นอะ
นมกล้วยนมกล้วย
ท่า
พระเอกหล่อคุณด้วยแต่แต่นึกไม่ออกว่าเขาคือใคร มันเหมือนเวลาเล่นมุกอะ
เออ
มันต้องสะดุ้งอย่างเงี้ย เหมือนคนตาชาอุนอูอันนี้ชอบ
เขาก็ชอบชาอึนอู
ชอบชาอึนอู
จะล่างให้ยกติ่งครับติ่งครับติ่งครับติ่ง
ชอบ เป็นเพลงที่ติดหูอ่ะ
เออเอามีต่อ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อน New Country เหมือนเดิมคำร้องทำนองก็คือก๊อตจักรพันธ์แล้วก็เรียบเรียงโดยภูเมธา
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ๋อ
มันมีให้โหลดแล้วนะเดี๋ยวเนี้ย เออนึกว่าถุงดำอยู่ที่ขาแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่
ไม่ถูกน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มัน
รองเท้าปะ
อ๋อ
อ๋อเป็นผ้า
อืมมันมา
เป็นดีไซน์
มันเป็นงง แต่ชุดอื่นชอบมาก
Exclusive Producer ก๊อตจักรพันธ์ Creative
พับ
เหมือน feel แบบโฟร์มด feel แบบ
มันผสม มัน mix หลาย
เออ
ๆ อย่าง จะมีความแบบสโมสรชิมิโฟร์มด
เออ
ผสมกัน
หลาย ๆ อย่างมีความแบบ จะลูกลูกทุ่งแท้ก็แท้มาก
ก็คือลูกเอื้อนอะได้มากคือคือเป็นแบบลูกทุ่งเลย
ใช่ แต่ดนตรีก็จะมีความแบบ มีดนตรีไทยนะมีระนาดแต่ว่าแต่ก็มีความแบบ
อี มีเอ มี เอ ดีเอ็ม
เอออี ดี เอ็ม เข้ามา
ใช่ มันก็ทำให้มันสนุกมากเนาะมันทำให้เพลงเนี้ยมันดูมีอะไร
ที่สำคัญคือเนื้อหา เราอินไปกับเนื้อหา
น่ารักน่ารัก
มันก็คือสองคนเนี้ยคือติ่งเกาหลีอยู่แล้วไง
เออ ก็คือชอบดูซีรีส์
แล้วคือพระเอกทุกคนนะเข้ามาอยู่ใน
เข้ามาอยู่ในเพลงนี้มันก็เลยแบบ
เนื้อเพลงเออ มันก็ทุกคนโอเคเลย
มันได้ใจอ่ะแบบเออว่ะมันขนตางอนเหมือนชาอุนอูอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ใดๆอ่ะก็คือชอบท่าเต้นมากดีมาก
เนาะ น้องเขาเต้นดีด้วยแหละ
เล่นดีแล้วก็
อืม
costume เลิศ
มันก็ต้องชมก่อนว่าค่าย New Country อ่ะคือเขาเขาน่าจะซ้อมกันหนัก
แบกเออ
ตั้งแต่แบบสี่ผู้ชายสี่คนของเซตแรกอ่ะ
อืม อืม
ก็คือเต้นเป๊ะ
ดีมาก
ผู้หญิงก็เต้นเป๊ะอีก
ใช่
แล้วเข้ากันด้วยเลือกคนแบบเหมาะอ่ะ
เสียงเนาะเรื่องเสียงอ่ะ
ใช่เสียงเสียง เสียงเข้ากันมากเหมือนกันมากโทนเดียวกัน
คือเสียงมันมันเออมันไปโทนเดียวกัน
แล้วก็ลายเต้นก็เท่ากันไม่มีใครโดนคือคือโอเคโอเคมากๆเลย
ใช่
เออ
อืม
แล้วก็แบบหวังว่าอยากเห็นอีกอะอยากเห็น
เออเขาน่าจะปล่อยออกมาอีกแต่แต่นี่เดานะเพราะว่าเขาเขาคือ
เพลงอื่นของน้องอืม
New Country ใช่ไหม
อืม
ก็คือหกคนมีหกคนคิดว่าเขาต้องมีเพลงรวมกัน
ใช่ก็คือเป็นอัลบั้มเขาอะเนาะ
ไม่แน่
เดาว่าน่าจะมีเพลงรวมกันแบบ
เออ
หวังว่าพี่ก๊อต
ชายหญิง
ยังเป็นโปรดิวเซอร์ เพราะเชื่อมือเลยเห็นแค่สองเพลงนี้คือเชื่อมือแบบ
จริงใดๆทุกดราม่าที่มาหาพี่ก๊อตก็คือขอเป็นกำลังใจให้พี่ก๊อต
ใช
สู้ๆอืม
่
เพราะว่า
แล้วก็ให้น้องๆด้วย
เออ เนาะเขาพี่พี่ก๊อตก็คือคนที่เขาคือได้อ่านมีโอกาสได้อ่านคือรู้สึกว่าเขาเป็นเขาเหมือนเขาเป็นคนที่ถูกได้
เป๊ะ
ทุ่ม
รับโอกาสมาก่อนแล้วเขาก็อยากจะส่งทอดโอกาสออกไปสู่น้องๆอันนี้คือแบบ
อ่าใช่ อ่า แล้วก็ดูเหมือนพี่กรณ์เขาตั้งใจมากกับกับนิวคันที่ใช่โปรเจกต์เนี้ยจริง
โปรเจกต์นี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอีคลิปที่แล้วอ่ะมันประสบผลสำเร็จมากคือเราก็ทำกันเล่นๆเว้ยก็คือ
ไม่คิดว่า
ด้วย <laughs> ด้วยช่องเราอ่ะเราเราเราบอกไว้ในไบโออยู่แล้วว่าเราว่างเราถึงจะมาดูกันแล้วก็แบบว่าเออพอเราดูแล้วเราก็ดูเพื่อความสนุกเท่านั้นไม่ได้มีความแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้หาข้อมูลอะไรดูแบบสนุกอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังวิวแต่วิวมันดันขึ้นไปถึงสิ่งที่เรากำหนดไว้
อืม
ก็คือหนึ่งหมื่นเรากำหนดไว้หนึ่งหมื่นแล้ว
หนึ่งหมื่นเราจะเต้น
แล้วเราเราจะกลับมาเต้น
เออแต่ว่าตอนเนี้ยพี่อาร์ตอะไม่พร้อมเดี๋ยวเราแต่ว่าเราสัญญาว่าเราเดี๋ยวจะกลับมาเต้น
ใช่
ใช
ติดตามได้ใน
่
TikTok นะฮะหลิว channel
เออ TikTok เจอแน่นอนเพลงอะไรนะโดนัทยังมีรูเอ้ยเขาชื่อเพลง Stand by หล่อ
อืม
โอเคสำหรับ อี พี นี้
ก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะฝากกดไลค์กดเอ่อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อยากได้ สามพัน sub ก่อนปีใหม่อ่ะ
อืมจะ
จะได้ไหมอ่ะอีกร้อยร้อยกว่า
อีกแค่ร้อยร้อยกว่าเอง
ใกล้ละ
จริงก็วันนี้ก็
โอเค
สวัสดีฮะบ๊ายบาย
บาย
สลังเฮโย